ญี่ปุ่นเอยจีนเอยเกาหลีใต้เอยฮ่องกงเอยเราไม่ต้องไปเทียบเขาหรอกลองมาเทียบใกล้ๆเราดีกว่า
เนี่ยแหละ
ประเทศที่เป็นคู่ค้าเอยคู่แข่งเอยของเราเนี่ยนะคะวัดผลกันไปเลยไทย ไตรมาส 1 ปีนี้โต 3.2 ไตรมาส 2 เพิ่งประกาศไป 2.8 เพราะฉะนั้นคาดการณ์ตลอดทั้งปีนี้เนี่ยเราอยู่ที่ 1.8 ถึง 2.3 อย่างที่ว่าค่ากลางก็ประมาณสัก 2
ทีนี้ทางด้านของ World Bank เขาก็ประเมินว่าเวียดนามปีนี้น่าจะโตได้ 6.8 ส่วนรัฐบาลเวียดนามบอกว่าไม่คาดว่าจะได้ 8.3 ถึง 8.5 ค่ากลางคือ 8.4 ตรงนี้ทั้งหมดเท่าที่ดูนะแค่เอาตัวเลขเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นเขาก็กินเราค่ะเทียบไตรมาส 2 กับไตรมาสที่ 1 ไทยเราเป็นเจ้าหนึ่งนะ GDP เนี่ยมันหดจากไตรมาสแรกแต่ที่เหลือนะทุกประเทศในอาเซียน GDP ไตรมาส 2 เขาดีกว่าไตรมาสแรกหมดก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราใน
สถานการณ์การเมืองมันไม่นิ่งคุณจิมมี่
ครับ คือในขณะที่ฝากฝั่งของรัฐบาลตอนนี้ปรับทัพนะก่อนหน้านี้ปรับทัพกระทรวงการคลังไปปรับทัพกระทรวงมหาดไทยไปในขณะเดียวกันทางด้านของผู้นำเองก็ต้องรอดูชะตากรรมว่าจะถูกศาลตัดสินออกมาในแต่ละคดีอย่างไรในขณะที่ประเทศไทยเองก็ตกอยู่ท่ามกลางที่นั่งลำบากต้องบอกว่า GDP เมื่อวานนี้สภาพัฒน์เนี่ยประกาศออกมาเรา หลายๆท่านอาจจะรู้สึกชื่นใจเอ้ยมัน 2.8 บางคนคาดการไว้ 2.0 2 จุดต้นพอออกมา 2.8 ทำให้เฉลี่ยถัวกับไตรมาสที่1เนี่ยคือ 3 เป๊ะ แล้วพอมาดูทั้งหมดตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราทำได้ดีไหมแต่พอไปเทียบนะผมเอาชาร์ตมาเทียบ2ชาร์ตชาร์ตแรกเนี่ยเป็นการเทียบกันระหว่าง GDP ของประเทศในเอเชียไม่ใช่อาเซียนนะเอาเอเชียก่อนนะฝั่งผมเนี่ยจะเป็นตลอดทั้งปี 2025 นะส่วนซ้ายสุดทางด้านฝั่งคุณนิชนันคือไตรมาสที่ 1 ตรงกลางคือไตรมาสที่ 2 มาดูไต้หวันกันหน่อยเราเช็คเฉพาะไตรมาสที่ 2 ก่อนแล้วกันนะไต้หวันนี่เขาบวก 8 เลยนะ บวก 8 จากเดิมเนี่ยไตรมาสที่ 1 เขาบวก 5.4 ลองดูพี่จีนหน่อยลดลงมานิดนึงจาก 5.4 เหลือ 5.2 ดูญี่ปุ่นจากติดลบ 0.2 ญี่ปุ่นนี่เขาศูนย์มาสักพักแล้วกลายเป็นมาบวก 1.0 ส่วนเกาหลีใต้เนี่ยบวก 0.5 ฮ่องกงบวกมา 3.1 ซึ่งเท่าเดิมจากไตรมาสแรก นี่คือเอเชียนะคาดการณ์ทั้งปีของเรา 1.8 ถึง 2.3 ค่ากลางคือ 2.0 ไต้หวันทั้งปีคาดว่า 4.4 จีนนี่ตั้งเป้า 5% ญี่ปุ่น 0.7 เกาหลีใต้ 0.8 ส่วนฮ่องกงรัฐบาลบอกว่าน่าจะได้ 2-3% ซึ่งเดิมที
ค่ะ
2 ไตรมาสแรกได้ 3 กว่าไปแล้ว เอาละเดี๋ยวลองมาดูกัน
ไม่เป็นไร ญี่ปุ่นเอยจีนเอยเกาหลีใต้เอยฮ่องกงเอยเราไม่ต้องไปเทียบเขาหรอก เราเทียบเขาลำบากลองมาเทียบใกล้ๆเราดีกว่า
ขนาดเขาใหญ่กว่าเราเยอะ นี่แหละ
ประเทศที่เป็นคู่ค้าเอยคู่แข่งเอยของเราเนี่ยนะคะวัดผลกันไปเลย ไทย ไตรมาส 1 ปีนี้ โต 3.2 ไตรมาส 2 เพิ่งประกาศไปนะคะโดยสภาพัฒน์เนี่ย 2.8 เพราะฉะนั้นคาดการณ์ตลอดทั้งปีนี้เนี่ยเราอยู่ที่ 1.8 ถึง 2.3 อย่างที่ว่าค่ากลางก็ประมาณสัก 2
เนี่ยเวียดนามเนี่ยไตรมาสแรกว่าร้อนแรงแล้วนะครับ 7% เจอไตรมาส 2 7.96 จะเหลือไว้ทำไมอีก 0.04 เอาให้ 8 ไปเลยดีไหม ทีนี้ทางด้านของ World Bank เขาก็ประเมินว่าเวียดนามปีนี้น่าจะโตได้ 6.8 ส่วนรัฐบาลเวียดนามบอกว่าไม่ คาดว่าจะได้ 8.3 ถึง 8.5 ค่ากลางคือ 8.4 แสดงว่าเวียดนามมองว่าครึ่งปีหลังร้อนแรงแน่นอนอย่างไฟเออร์
อืม ค่ะ
ส่วนฟิลิปปินส์ล่ะ
ฟิลิปปินส์ไตรมาส1 5.4 ไตรมาส2ก็ 5.5 นะคะ IMF ประเมินทั้งปีไว้ที่ 5.5 นะคะ ในขณะที่ ADB เนี่ยประเมินไว้ 6.0
นี่ อินโดนีเซียไตรมาส 1 4.9 ไตรมาส 2 5.1 IMF คาดการณ์ว่า 4.8 แน่ปีนี้ เพราะตอนนี้เฉลี่ยครึ่งปีแรกก็ 5.0 อยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนสิงคโปร์เนี่ยจาก 4.1 ขึ้นมาเป็น 4.4 IMF คาดว่าสิงคโปร์น่าจะ 2.0 แต่ดูทรงน่าจะเกิน ส่วนมาเลเซีย 4.4 ทั้ง 2 ไตรมาส ทางด้านของแบงก์ของมาเลเซียเนี่ยธนาคารกลางมาเลเซียคาดว่าน่าจะอยู่ที่ 4.0 ถึง 4.8 ค่ากลางคือ 4.4 เท่าที่โตเลย รัฐบาลมาเลเซียบอกว่าขอสัก 4.5 ถึง 5.5 ได้ไหม อยากได้ 5% เป็นค่ากลาง ตรงนี้ทั้งหมดเท่าที่ดูนะคุณผู้ชมที่เอามาให้ดูเนี่ยแค่เอาตัวเลขตัวปริมาณเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นเขาก็กินเราขาด มาลองดูว่าเทียบไตรมาส 2 กับไตรมาสที่ 1 ไทยเราเป็นเจ้าหนึ่งนะ ที่ทางด้านของ GDP เนี่ยมันหดจากไตรมาสแรก เติบโตช้ากว่าไตรมาสแรก แต่ที่เหลือนะทุกประเทศในอาเซียน GDP ไตรมาส 2 เขาดีกว่าไตรมาสแรกหมด
เวลาเห็นตัวเลขทางเศรษฐกิจแบบมหภาคเป็นตัวเลข GDP ภาพรวมทั้งประเทศแบบนี้นะดิฉันก็คิด คิดเล่นๆก็ยังคิดนะว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันมีเงินเข้ามาสู่ประเทศเราได้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็อดคิดไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมหลายโครงการที่มันต้องล้มพับไปแล้วมันไม่ได้ทำอ่ะ
นั่นสิ
มันเป็นสิ่งใหม่ๆที่ประเทศไทยเราจะได้มีแล้วมันก็ไม่ได้มีเงินใหม่มันก็ไม่เข้าท่องเที่ยวหายการลงทุนไม่มาถูกเพื่อนบ้านอย่างเงี้ยแย่งไปเลยพามาดูหน่อยค่ะการพัฒนาของเขาเนี่ย
ในขณะที่ เราไม่นิ่งเขานิ่งและเขาวางฐานรากได้ดีหลายท่านน่าจะได้อ่านไปสักหน่อยแล้วแต่ว่าเรามาเจาะกันสักหน่อยว่า
ใช่ ค่ะ
แผนที่เวียดนามประกาศออกมาเนี่ยว่าจะลงทุนครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ชาติเวียดนามเลยคือเป็นมูลค่า 10% ของ GDP เวียดนามประกาศออกมาโดยรัฐบาลของฮานอยเนี่ยเขาบอกว่าลงทุนครั้งนี้ใหญ่มากๆมีโครงสร้างพื้นฐานมีที่อยู่อาศัยรวมแล้ว250กว่าโครงการทั่วประเทศ
ค่ะ
1.28 ล้านล้านดองหรือว่า 1.5 ล้านล้านบาท ไม่ธรรมดา เป้าหมายของเขาที่ออกแผนนี้มาเขาต้องการให้ GDP โต 8% ต่อปีแต่ไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาเขาโตไป 7.96 แหมตั้งเป้าหมายสักใกล้กันเชียร์
เกือบถึงอ่ะ
นะครับ
นะคะแสดงว่าการประเมินเขาเนี่ยไม่ค่อยคลาดเคลื่อนเท่าไหร่ <laughs> ดัชนีก็ใช้ได้
คืออย่างนี้ถามว่าเขารู้ไหมคุณนิชนันเขารู้นะว่าการเติบโตเศรษฐกิจของเขาเนี่ยมันเติบโตมาจาก FDI แล้วก็การส่งออกเพราะว่าเขาเป็นประเทศไทยเมื่อหลายสิบปีที่แล้วที่เราเพิ่งเปิดประเทศแล้วก็เราเป็นหมุดหมายของการลงทุนจากต่างชาติเขารู้ครับ
อืม ตั้งโรงงาน อืม
เขารู้ตั้งแต่วันที่ของเขายังดีอยู่ยังขายได้อยู่คนลงทุนยังอยากมาอยู่เขาบอกว่าไม่เป็นไร
อืม
จังหวะที่มันกำลังดีเงินกำลังมาเนี่ยต้องปรับโครงสร้างเพราะว่าการพึ่งพาการส่งออกหรือ FDI
อืม
เป็นการเติบโตภายในประเทศเนี่ยมันต้องปรับโครงสร้างเพราะฉะนั้นรัฐบาลฮานอยตั้งหมุดหมายเลยครับว่าเดี๋ยวจะพึ่งพาการส่งออกและ
อืม
FDI ให้น้อยลงเพราะว่ามันมีความเปราะบางจากเศรษฐกิจภายนอก
จริงก็เหมือนที่เราเผชิญกันอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็เราก็เริ่มต้องบอกว่าอิ่มตัวมันตันๆเงินใหม่ไม่เข้าแล้วกับ FDI นะทีนี้เป้าหมายค่ะเขามีแผนในการที่จะลงทุนกระตุ้น GDP ชาติแล้วเขาก็มองไปไกลที่รายได้ประชากรต่อหัวต่อคนต่อปีเนี่ย
นี่
ประเทศไทยเนี่ยหนีไม่พ้นกับดักรายได้ปานกลางนะแล้วก็ใต้เส้นความยากจนเราเนี่ยยังมีที่จะต้องเข้าไปอุ้มออกสวัสดิการช่วยเหลือเป็นกลุ่มเปราะบางกันอยู่ทุกปีทุกปีมากมายเลยค่ะทีนี้ การที่เขาวางเป้าหมายของเวียดนามเนี่ยเขาวางไปที่ให้ประชาชนเขามีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
อันนี้มันก็แน่นอน GDP มันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยถ้ารายได้มันเพิ่ม
ถูกต้อง
รายได้ต่อหัวในเวียดนาม
คืออันนี้เรียกว่าดัชนี GNI คือรายได้ต่อหัวประชากรที่ไม่ใช่ GDP ต่อหัวไม่ใช่ GDP per capita นะเพราะ
รายได้สิรายได้ต่อคน
เขามองเป็นรายได้ไม่ว่าจะอยู่ในเวียดนามหรือนอกเวียดนามก็ตามนะรายได้ต่อหัวของคนเวียดนามในปี 2023 คือ 4,180 US ดอลลาร์ 2024 ก็เท่านี้ 4,000 กว่าดอลลาร์นี่แหละนะครับทีนี้ลองมาดูเกณฑ์ของ World Bank กันหน่อยว่าจะเป็น upper หรือ high income เนี่ยมันต้องทำยังไงต้องมีรายได้เกิน 14,000 US ดอลลาร์ซึ่งถือว่ายังห่างไกลและในขณะเดียวกัน GNI ของเวียดนามเนี่ยยังอยู่ใน upper middle income อยู่ใน lower middle income เป็นกลุ่มที่เป็นรายได้ปานกลาง แต่ว่าค่อนไปทางต่ำอยู่ในตรงกลางอะนะ lower middle income อะ
มันเอาจริงๆเนี่ยมันก็อยู่ในถ้าต่ำเนี่ยคือ 1,136 นะกลางของขอบบนเนี่ยอยู่ที่ 4465 4466 ต้องบอกว่าของเขาเนี่ยมันอยู่กลางถึงล่างแต่ว่ามันเกือบจะมาเป็นกลางขึ้นบนแล้ว
เป๊ะๆ
มันเกือบจะกลางขึ้นบนแล้วมันค่อนข้างใกล้ขึ้นขยับใกล้ขึ้นมาแล้วนะคะ
และเป้าหมายเขาถามว่าโหเขากล้ายังไงในการตั้งเป้าหมายที่จะขึ้นไป 14,000 US ดอลลาร์เพราะฉะนั้นหมายว่าเขาต้องวางโครงสร้างได้ดี เวียดนามเนี่ยปี 2030 ตั้งเป้าว่าเดี๋ยวจะ 7,500 US ดอลลาร์แล้วปี 2045 เดี๋ยวจะ 13,000 ถึง 15,000 US ดอลลาร์ให้ดู
อยากให้ประเทศไทยมีแผนปรับเป้าหมายรายได้ ต่อหัวประชากรแบบนี้มั่งจังเลยเรายังพูดกันถึงการ ก้าวข้ามเส้นความยากจนกันอยู่เลยทุกวันนี้คุณจิมมี่
มีสิมีแต่ว่าแผนมันเลื่อนไปเรื่อยๆต้องดูในยุทธศาสตร์นะเอาละ
มันไม่ค่อยถูกหยิบมาเป็นรูปธรรมเท่าไหร่อ่ะ
นั่นน่ะสินะครับคือเรามีกรอบแต่แล้วการเดินไปถึงกรอบมันยังไม่ชัดเจนและยังเดินได้ไม่ดีพอทีนี้ดูเว็บไซต์ข่าวของรัฐบาลเวียดนามเขาก็ประกาศเลยไอ้250 โครงการนี้มันมีอะไรบ้าง
161 โครงการเริ่มก่อสร้างแล้วค่ะ
นี่
ไม่ใช่แค่ประกาศไปจ่อจะ เตรียมจะไม่ใช่นะเขาทำไป161 โครงการเริ่มก่อสร้างแล้วนะ59 โครงการเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งค่ะมีอะไรก็สนามบินทางรถไฟถนนหนทางอะไรก็ว่าไป อีก57 โครงการเป็นโครงสร้างอุตสาหกรรมค่ะเขารองรับด้านนี้เขาก็มีเงินด้านนี้ไปลงค่อนข้างเยอะนะคะ
ครับ
36 โครงการเป็นโครงสร้างพื้นฐานทางเทคนิคนะคะเพื่อมารองรับกันอีกที 22 โครงการนี่เพื่อการอยู่อาศัย
ใช่
เป็นรูปแบบบ้านจัดสรรแล้วก็ต้องมีสาธารณูปโภคเข้าไป support อยู่ตรงนี้อีก 44 โครงการ
แล้วตังเอามาจากไหนอะ ตังที่บอกว่าเอามาเนี่ยคือมี 89 โครงการที่ก่อสร้างแล้วเสร็จนะ161 โครงการเริ่มก่อสร้างแล้วส่วนตังที่จะใช้เนี่ย 37% เป็นของเงินทุนทั้งหมดเนี่ยมาจากรัฐบาลนะครับหรือประมาณ สัก400 กว่าล้านดองนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ย 63% จะมาจากแหล่งอื่นๆซึ่งตรงนี้ แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลของเขาวางเป้าหมายในการทำงานไว้ไม่ได้แค่เอาเงินจากรัฐถมลงไปแต่ว่าไปดึงเงินเอกชนที่น่าสนใจเข้ามาร่วมลงทุนด้วยอันนี้เป็นยกตัวอย่างโครงการและกันที่เขากำลังทำอยู่เป็นโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและที่อยู่อาศัยในเบื้องต้นที่เวียดนามเขาประกาศออกมาแล้วแล้วก็ไปรวบรวมกันมาเนี่ยอย่างเช่นศูนย์วิจัยและพัฒนาอันนี้ไป X กับบริษัทโทรคมนาคมอย่างเวียดเทลแต่บริหารงานโดยกองทัพอยู่แล้วนะเวียดเทลเนี่ยนะครับก็ทำการเปิดศูนย์วิจัยและพัฒนาอุปกรณ์ไฮเทคเซมิคอนดักเตอร์ AI Data มูลค่า 10 ล้านล้านดองนะครับหมื่นกว่าล้านบาทแล้วก็มีศูนย์นิทรรศการเวียดนามแห่งใหม่ ที่กลุ่มบริษัทวินกรุ๊ปเป็นคนทำ
เขาก็จะเป็นหอเป็นสถานที่เลยจัดงานจัดนิทรรศการต่างๆก็จะมาตรงนี้สร้างสะพานใหม่ด้วยนะคะตรงนี้ประมาณ
มี สะพาน
8,400 ล้านบาทแล้วก็โครงการอื่นๆมีโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลมะเร็งโดยตรงนะ 1,000 เตียงโครงการพลังงานลมนะคะ 1,900 ล้านบาทมูลค่าแล้วก็มีโครงการสวนสนุกแล้วก็พาณิชย์มูลค่าตรงนี้เนี่ย 98,000 ล้านบาทอยู่ในนครดานัง
มีโครงการเมืองอัจฉริยะและฮานอยตอนเหนือด้วยนะที่ซูมิโมโต้บริษัทจากญี่ปุ่นมาร่วมก่อสร้างกับ BRG ของเวียดนามมูลค่า 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าแสนกว่าล้านบาทสนามบินลองแถ่งเป็นสนามบินแห่งใหม่ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดดงนายสร้างธันวาคมนี้นะครับจะบรรเทาการจราจรของสนามบินโฮจิมินห์ที่น่าสนใจคือโฮจิมินห์ไม่ใช่เมืองหลวงด้วยแต่เขากำลังจะสร้างสนามบินที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอยู่ใกล้โฮจิมินห์มีทางหลวงแห่งใหม่ที่จะสร้างอีก 3,000 กิโลเมตรในสิ้นปีนี้ทั้งหมดตรงนี้เป็นตัวอย่างโครงการโครงสร้างพื้นฐานและคมนาคมที่เวียดนามเขาพยายามกำลังลงมือทำเพื่อให้ โครงสร้างเขารองรับการผลักดันเขาไปสู่ประเทศรายได้สูง เราก็ไปสอบถามนะฮะทางด้านของกรุงเทพธุรกิจนะสอบถามนักวิชาการมาบอกว่า เมื่อเวียดนามเขามีโครงการแบบนี้พวกเราคิดว่ายังไงอันนี้เป็นทั้งภาคเอกชนทั้งนักวิชาการนะ
ค่ะมาที่อาจารย์นนฤทธิ์พิศลยบุตรนะคะนักวิชาการอาวุโส TDRI อาจารย์ก็บอกว่าทางเวียดนามเองเนี่ยเขาเดินหน้านโยบายที่ถูกต้องเขามีการปฏิรูปนะคะหลายสิ่งทั้งระบบราชการต่างๆส่งผลให้เศรษฐกิจเนี่ยพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะคะอย่างที่เราเห็นขณะที่ไทยทราบเหมือนกันปัญหานะไม่ใช่ไม่ทราบแต่การปฏิรูปเนี่ยมันไม่เกิดผลอย่างจริงจังค่ะซึ่ง อนาคตหลายประเทศ เขาจะให้ความสำคัญกับเวียดนามมากกว่าไทยนะถ้าเป็นแบบ
คุณเกรียงไกรเทียนนุกูลประธานสอทบอกว่าหากเวียดนามทำได้ก่อนก็จะได้รับผลกระทบแน่นอนสำหรับไทยเพราะว่าเขามีขีดความสามารถทางการแข่งขันและทักษะของแรงงานที่เหนือกว่าไทยรวมถึงตัวเลข GDP และส่งออกก็ดีกว่าคุณพจน์อารามวัฒนานนท์สภาหอการค้าไทยบอกว่ารัฐบาลไทยต้องรีบขยับตัวแล้วล่ะครับปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ เพราะว่าทางด้านของเอกชนมองว่าไทยยังมีเสน่ห์ดึงดูดการลงทุนนะแต่ที่ชะลอตัวเพราะว่าความชัดเจนนโยบายรัฐ
มันก็ยังชัดไม่ได้ถ้าว่ารัฐบาลมันยังไม่แน่นอนแบบนี้นะคือต้องยอมรับว่าหลังจากการเลือกตั้งกันมาปี
คุณโพส
67 เนี่ยค่ะเรามี นายกคนละ 1 ปีอยู่ได้ 1 ปีมาท่านนี้ไม่รู้ว่าท่านจะอยู่ได้จนถึงครบวาระหรือเปล่าแล้วก็ตามธรรมเนียมการเมืองเขาก็ไม่อยู่กันจน 4 ปีแบบสุดๆเลยนะคะเขาก็มักจะยุบสภากันก่อนสักนิดนึงเพื่อที่จะมีการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเวลาเหลืออีกไม่มากนโยบายเรือธงต่างๆเนี่ยที่จะขับเคลื่อนและดึงเงินใหม่เข้ามาประเทศเนี่ย มันสะดุดเพราะการเมืองประเทศไทยต้องพูดแบบนี้คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเราเข้ามาเยอะว่าอยากซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์เห็นว่าเก็บเอาไว้ได้ตลอดเลยเปิดอ่านเมื่อไหร่ก็ได้ไปช่องทางไหนวันนี้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะนี่คือช่องทางซื้อหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจออนไลน์ผ่านแอปปิ่นโตค่ะสแกนไปปุ๊บก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็
นั่น
regis ลงทะเบียนสามารถกดสั่งซื้อมาเก็บไว้ได้เลย
เก็บไว้ได้อ่านย้อนหลังได้
ไม่ยากไม่ยาก